สวัสดีครับ ผมกุหลาบดำ สจเปี๊ยกอุทัยนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูที่เลี้ยงไก่นะครับ นี่นะครับ ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นที่ไก่นอนนะครับ อันนี้จะเป็นที่ไก่พวกที่เลี้ยงนะครับ เลี้ยงตีนะครับ นอน นอนพรมตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกไก่หลุดนะครับ ไก่หลุดไก่แซมนะครับ ยังไม่เต็มนะครับ เนี่ย พวกนี้ที่ขังชำไว้นะครับ เนี่ย ขังรอคนเต็มนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นที่เลี้ยงนะครับ เนี่ย ที่เลี้ยงก็อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ที่นั่งเช็ดไก่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นไก่เลี้ยงตีนะครับ ที่จะเลี้ยงตีนะครับ กาดแดดเสร็จก็เข้าร่มนะครับ จะเก็บไก่ตรงนี้นะครับ ก็กลางคืนก็เอาเข้าไปนอนข้างในนะครับ นี่นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นที่ขังไก่นวมนะครับ เนี่ย ไก่นวมก็จะอยู่โซนนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ไก่นวมก็จะอยู่โซนนี้นะครับ ไก่นวมอยู่โซนนี้นะครับ แล้วนี่ก็เป็นที่ขังไก่นวมอีกโซนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ไก่นวมก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับ เนี่ยครับ ไก่นวมก็จะอยู่ ก็จะอยู่โซนนี้นะครับ มีสองสองโซนนะครับ พวกไก่นวมนะ ไก่นวมนะครับ นี่นะครับ ไก่เลี้ยงตีนะครับ เลี้ยงก็เช่นน้ำกาดแดด เลี้ยงตอนเช้าตอนเย็นเสร็จก็จะเข้ามา เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นสังเวียนนะครับ เนี่ยครับ นี่ก็คือสังเวียนนะครับ กาดแดดเช็ดน้ำเช้าเสร็จก็ตอนเย็นก็เข้ามานอนในนี้นะครับ เนี่ยครับ นอนข้างในนี้นะครับ ก็แค่นี้เลยครับ ก็ฝากติดตามซุ้มไก่สมบูรณ์ฟาร์มด้วยครับ ของกุหลาบดำครับ เน้นตีครับ ไม่เน้นขายครับ ถ้าชอบถ้าชอบกันจริงๆ ก็ถึงจะแบ่งนะครับ ให้ติดตามผมดูไปก่อนครับ ดูไปเรื่อยๆครับ ว่าของเก๊หรือของแท้นะครับ ฝากติดตามด้วยครับ